สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่บริษัทกิลุงโรจน์ธุรกิจจำกัดนั่นเองนะคะ และ2คันวันนี้มานำเสนอนะคะ เป็นแบรนด์โตโยต้าใครกำลังมองหารถส่งสบายๆ ราคาเบาๆนะคะ ต้องรีบมาชมรีวิววันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vigo Cab นะคะ ส่งอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งคันของเราเนี่ยเป็น Toyota Venza นะคะ ส่งอยู่ที่ 6,500 กว่าบาท เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีความสวยความงามมีอะไรน่าใช้งานกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปที่คันแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวจะขอรีวิวทางด้านหน้านิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับ Toyota Vigo Cab คันนี้ มาพร้อมกับช่องดักลม4ช่องนะคะนี่เป็นช่องระบายลมเนาะแล้วก็ทางด้านหน้านะคะ เป็นโฉมแบบนี้ปี 2009 นะคะ เครื่อง 2.5 ตัว E ตาไฟดวงใหญ่มากๆนะคะ มาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งนะคะ ทั้ง ชิ้นด้านล่างแล้วก็ชิ้นด้านบนเลยนะคะทั้ง โฉมหน้าของ Vigo คันนี้นะคะ ตาไฟดวงใหญ่มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวด้วยนะคะ อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะ แล้วก็เป็นล้ออลลอยเดิมๆนะคะ จากศูนย์โตโยต้านะคะ สภาพยางเกรด A นะคะ พร้อมใช้งานสุดๆเหมือนกันนะสำหรับVigo Cab นะคะ เครื่อง 2.5 ตัว E ปี 2009 คันนี้เลย ราคาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ราคา 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งเดือนละ 7,000 กว่าบาท มาพร้อมกับกระจกมองหลังเนี่ยขออภัยค่ะ เป็นกระจกมองข้าง มาพร้อมกับแผ่นโครเมียมนะคะ แล้วก็ถัดล่างลงมาจะมีเป็นโลโก้ Hilux G4D นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับกันสาด1ชุดเลยนะคะ 2 ชิ้นนะคะ ทางด้านฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนั่นเองนะคะ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เลยนะ นี่สำหรับทางด้านท้ายนะคะ ด้านกระบะมาพร้อมกับแม็กไลเนอร์1ชิ้นนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ตาไฟนะคะ ดูแบบว่า ดูเรียวนะคะ สมกับ ตัวรถมากๆนะคะสำหรับ Vigo Cab นะคะเป็นแบบ Smart Cab ด้วยนะ แบบนี้เลยนะคะ มือเปิดก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเบรกนะ แล้วก็ทางด้านขวาท้ายรถเนี่ย มาพร้อมกับ Hilux ตัว E นะคะ เป็นโลโก้แบบแชมป์แบบนี้เลยนะคะ เป็น Vigo นะคะ ขออภัย นี่นะคะ โดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันต่อนะคะสำหรับ Vigo คันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องคันนี้นะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยดูแบบว่า โอเคเลยอะนะสำหรับนะคะเป็น Vigo ปี 09 นะคะ ราคา 300,000 กว่าบาทเนี่ยนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยสองสี two-tone เช่นกันนะคะ สีครีมก็แล้วก็สีดำนะ การปรับกระจกมองข้างกระจกหน้าต่างนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าเลยนะคะ จะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ก็ขอแพนกล้องให้แบบนี้แล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดเจนนะคะสองสี two-tone แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ถึงช่องทางด้านหน้ารถนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็รูปทรงนะคะ ทางด้านหน้าคอนโซลวิทยุฟังก์ชัน เล่นได้ทุกโหมดทุกฟังก์ชันเช่นกัน วิทยุ CD นะคะ USB AUX เล่นได้นะคะ แล้วก็มีช่องกระจายไฟให้ 2 ช่องนะคะสำหรับทางด้านล่างมีปุ่มไล่ฝ้านะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะคันนี้ก็ดูแบบว่าเดิมๆโฉมแรกๆเลยของ Vigo นะคะสำหรับปี 08 นะต้องเหมือนว่าเป็น วีโก้โฉมรุ่น 2 นะก็ว่าได้นะคะรุ่น 2 รุ่น 3 ภายในเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ แล้วก็เปิด cab ได้ด้วยนะคันนี้เป็นแบบ smart cab นะคะ มาพร้อมกับลำโพง1ดอกนะคะ แล้วก็ ช่องวางของนะคะ ขวดน้ำแก้วน้ำอะไรวางได้ตามสบายเลยนะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังผนังพิงสี เป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ แล้วก็โดยรวมแล้วทางด้านห้อง cab เนี่ยกว้างมากๆ พอสมควรนะคะ ให้ดูมุมมองนี้นะสวยจริงๆนะคะคันนี้อย่าลืมแล้วกันใครที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามานะ หรือว่าจะทักเพจทักแชทโทรสอบถามก็ได้ที่เบอร์ 0854255558 นะคะ นี่สนใจรถรุ่นไหนแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้ นะสำหรับวีโก้คันนี้ก็นะคะ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานสุดๆ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะ เช็คช่วงล่างภายในห้องเครื่อง ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ เราเช็คแล้วก็เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะสำหรับวีโก้ปี 09 ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับคันนี้ส่งอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งคันของเราวันนี้นะคะ เป็น Toyota Venza นะคะ เครื่องยนต์ 1,200 cc นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ เบ้ามือเปิดกันรอยโครเมียมนะคะ แล้วก็กันสาด1ชุด แถมล้อเป็นล้อแม็กแต่งสีเงินด้วยนะคะ สภาพยางเกรด A พร้อมใช้งาน มาดูทางด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับด้านหน้ามาพร้อมกับเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตาไฟดวงใหญ่นะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวเช่นกัน ทางด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้คู่หน้านะคะสำหรับ Avanza คันนี้ 7 ที่นั่งราคาสบายๆ ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 6,500 กว่าบาท มุมมองนี้สวยงามมากๆนะคะ สภาพโดยรวมฟิล์มติดอยู่ที่ประมาณ 60-80% นะคะ นี่ก็เข้ามาชมกันได้นะคะ ไม่มืดจนเกินไปแล้วก็ไม่สว่างจนเกินไปนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับนี่นะคะล้อแต่งนะคะล้อแต่งเป็นแบบสีเงินนะคะ สภาพยางเกรด A พร้อมใช้งานเลย แล้วทางด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับปีกตกแต่งหลังคาเหมือนกันนะ แบบนี้นะคะ มีสัญญาณไฟเบรกด้วยนะคะ ทางด้านหลังคา แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้แวนซ่านะคะ แล้วก็เป็น ตัวบอกเครื่องยนต์นะคะ 1.5 นะคะ แล้วก็ตัวรุ่น มาพร้อมกับระบบเบรกขออภัยค่ะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ ด้านหลัง 2 จุดเลยสีดำๆนะคะ อย่างที่เห็นกันตรงนี้นะ ซึ่งทางด้านท้ายนะคะ ก็จะโฉมหน้าตาประมาณนี้เลย Toyota Venza นะคะ เป็น 7 ที่นั่งนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูประตูหลังนะคะ ซึ่งทางด้านประตูหลังเนี่ยนะคะ วางของได้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะ วางของได้เยอะพอสมควรนะสำหรับทางด้านท้ายแล้วก็ภายในเนี่ยว่างด้วยตอน 2 สามารถพับเบาะลงได้นะคะ เพราะว่าเพื่อจะได้ให้ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นมานั่งตอน 3 นะคะ แล้วก็กว้างพอสมควร มีช่องกระจายแอร์ให้นะคะ 3 ช่องเลยนะ ถ้าเกิดว่า นี่นะคะ มีช่องกระจายแอร์ให้ 3 ช่องนะคะด้านเพดานหลังคานะ แล้วก็จะมีกล่องไฟให้ด้วย 1 กล่องนะคะ มีราวจับทางด้านข้างนะคะ ทั้ง 2 ตอนเลยนะคะ แล้วก็ 2 ฝั่งด้วย นี่แบบนี้เลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะสำหรับ Avanza ทีนี้คันนี้นะคะ 7 ที่นั่งนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับการใช้งาน สภาพโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากเข้ามาชมรถนะคะ รถจริงๆ คันจริงๆ แล้วก็มาทดลองขับได้เลยนะคะ แต่ละสาขานะสนใจที่ไหนเข้าไปชมกันได้นะคะ Avanza คันนี้นะมีสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์นะคะสองสี สีบรอนซ์ก็คือสีเทานะคะ หรือว่าที่เรียกกันอีกแบบหนึ่งเนาะนี่สำหรับทางด้านภายในนะคะ มาพร้อมกับสีดำแถมกระจกมองข้างกระจกหน้าต่างก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันนะคะสองคันวันนี้เลยนะ แล้วก็ทางนี้จะเป็นพลาสติกสีเงินนะคะ ตกแต่งตัดกับสีดำตัดกับตัวรถมากๆนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้จะมีปุ่มไล่ฝ้าให้นะสำหรับพวงมาลัยของเขานะคะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็ก1ลูกนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction มีระบบ multifunction ทางด้านซ้ายนะคะ การปรับเปลี่ยนเล่นเสียงนะคะของคอนโซลนะคะ วิทยุนะก็เพิ่มเสียงลดเสียงปรับเปลี่ยนโหมดได้นะคะ ส่วนวิทยุคันนี้นะ เครื่องคอนโซลหน้าเครื่องเล่นต่างๆ เล่นได้ทุกโหมดเช่นกันนะคะ FM AM นะคะ จะเป็น USB AUX หรือว่าจะเป็นแผ่น CD MP3 ก็เล่นได้นะคะ เครื่องเสียงดังฟังชัดนะ
นานปลาทูปลาคีปลาหมึกปู
แล้วก็ทางด้านช่องกระจายแอร์เนี่ยมีหลายช่องมากๆนะคะรับประกันว่า
และอาหารทะเลแช่แข็งต่างๆทั้งปลีกและส่งในราคาเดียวกับมหาชัย
ไม่ร้อนนะไม่ร้อนแน่นอนนะเย็นฉ่ำทั่วรถแน่นอนนะคะ
บริการเป็นกันเอง เงินยกทะเลมาใกล้บ้านท่านในคลองทุ่งบึงอยู่ตรงข้ามวัดโคกวัวหมู่ที่
นี่ทางด้านฝั่งคนนั่งก็จะมีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็ก1 ลูกเช่นกันนะคะ แล้วก็ทางด้านเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ทางด้านล่างนะ ข้างหน้าเกียร์นะคะ จะมีช่องกระจายไฟให้1ช่อง แล้วก็เป็นช่องเสียบ USB กับสาย AUX นั่นเองนะคะ ทางด้านกลางก็นี่นะคะ มีช่องวางใส่ของให้เช่นกัน เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะสำหรับตอนหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ปรับได้สะดวกสบาย เดี๋ยวเราพาไปดูตอน2กันบ้าง ขออนุญาตปิดกุญแจนิดนึง นี่นะคะ สำหรับทางด้านตอน2นี่พับเบาะได้แบบนี้เลยนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายสุดๆนะสำหรับทางด้านตอน3นะ ตรงนี้เบาะก็จะยกได้นะคะ ยกเป็นแบบนี้ได้นะคะ ขึ้นลงได้แบบว่าสะดวกสบายมากๆนะ นี่ให้ชมกันสำหรับทางด้านตอน3ก็กว้างมากๆนะคะ นั่งได้2ท่านแบบนี้เลยนะหรือจะ3ท่านก็ได้ถ้าเกิดว่าตัวเล็กๆนะคะ สามารถนั่งได้3ท่านเลยนะคะ จุได้เต็มที่เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะ นี่ดันขึ้นมาได้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่สำหรับตอน 2 ใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยกันนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะสนใจก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ หรือว่าอยากได้คันนี้ก็เข้ามาชมได้ที่สาขาของเรา ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Venza เครื่อง 1.5 ขออภัยค่ะ เครื่อง 1.2 นะคะ เป็นตัว S นั่นเองนะคะนี้ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 6,500 กว่าบาท สวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับล้อแต่งกันสาด1ชุดแถมฟิล์มนะคะ ขนาด 60-80% นะคะ นี่ฝากไว้แล้วกันสำหรับ 2 คันวันนี้นะคะ รถสวยส่งสบายๆนะคะ มีให้เลือก 2 แบบเลย ทั้งกระบะแล้วก็ทั้งเก๋งนะคะ เป็นเก๋ง 7 ที่นั่งนะคะ ราคาเท่ากันส่งสบายๆเท่ากันเลยนะคะ ก็ฝากไว้แล้วกันใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ หรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0854255558 นะคะ โทรสายด่วนสายตรงได้เลย สอบถามรายละเอียดรถรุ่นไหนสีอะไร ลักษณะรถแบบไหนบอกทางทีมงานได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะน้องเกมก็ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ รอชมนะคะว่าน้องเกมจะมีรถสวยๆอะไรมานำเสนอให้ชมกันอีก แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดทุกการเคลื่อนไหวนะคะ สามารถไปกดติดตามนะคะ กดแจ้งเตือนได้ที่ช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ กด Subscribe ก็ได้ หรือถ้าเกิดทางเพจทาง Facebook ก็ได้เช่นกัน ใครที่ไม่ชอบเข้า YouTube เนาะชอบเล่นเฟซมากกว่าก็ติดตามหน้าเพจของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวนะคะ ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ